ข้าวสมุนไพรนะครับบำรุงไก่ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เป็นอย่างไรนั้น คลิปนี้มีคำแนะนำไปดูกันเลยครับ ก็สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับครูบ้านนอกฟาร์มในสวน Channel นะครับ EP นี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับในส่วนของข้าวสมุนไพรนะครับบำรุงไก่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับนะ เมื่อเรานะครับได้มีการนะครับคัดเลือกนะครับไก่นักกีฬานะครับที่ทำการลงสู่การแข่งขันแล้วนะครับ การบำรุงอาหารก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้กับ ไก่นักกีฬาของเรานะครับนะซึ่งทางฟาร์มเรานะครับก็เน้นนะครับที่ข้าวเปลือกนะครับนะ ซึ่งนะครับข้าวเปลือกนะครับจะต้องทำความสะอาดนะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ มีใบตะไคร้นะครับเพื่อที่จะมาขัดข้าวนะครับให้มีกลิ่นหอมนะครับรวมทั้งในส่วนของไข่เป็ดนะครับเพื่อที่จะบำรุง ในส่วนของโปรตีนและก็แคลเซียมให้กับไก่นั่นเองนะครับซึ่งขั้นตอนวิธีการอย่างไร นั้นนะครับ ไปดูกันเลยได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็นำข้าวเปลือกนะครับที่เรานะครับได้เตรียมมานะครับ ผมใช้ข้าวเปลือกนะครับ1กิโลกรัมนะครับกับไข่1ฟองนะครับ ซึ่งข้าวเปลือกนะครับ1กิโลกรัมนะครับนำมาแช่น้ำนะครับไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เพื่อที่จะนำนะครับเมล็ดที่นะครับไม่เต็มนะครับออกนะครับ แล้วก็คัดข้าวนะครับให้มีข้าวที่เป็นเม็ดที่เต็มและก็สวยงามนะครับ หลังจากนะครับที่เราได้ นำนะครับข้าวแช่น้ำแล้วนะครับ 10-15 นาทีเราก็ทำการล้างนะครับ ล้าง พวกเศษหญ้าเศษอะไรต่างๆออกนะครับ ที่ติดมากับข้าวเปลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น ฝุ่นต่างๆนะครับมันก็จะออกไปกับการชะล้างของเรานะครับผมล้างประมาณ 3-5 น้ำด้วยกันนะครับเพื่อให้ ได้ข้าวนั้นมีความสะอาดนะครับ นะ เมื่อนะครับล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำนะครับข้าวที่เราล้างแล้วนะครับไปตากแดดให้แห้งก่อนนะครับ ผมตากอยู่ประมาณ1แดดนะครับถึง2แดดนะครับเมื่อเราจับดูแล้วนะครับนะข้าวนะครับก็จะแห้งนะครับสนิทนะครับ เมื่อข้าวแห้งสนิทเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะนำตะไคร้นะครับนะมาทำการขัดนะครับ ซึ่งการขัดตะไคร้นะครับก็จะทำให้1ก็คือมีกลิ่นหอมนะครับ2ก็คือจะทำให้ข้าวนั้นนะครับ ลื่นขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ เหลี่ยมต่างๆของข้าวนั้นนะครับดู หายไปด้วยนะครับนะทำให้ไก่กินแล้วก็ จิกกินได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับนะก็จะทำให้ ความสะอาดของข้าวเปลือกนะครับ ก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับ โดยการใช้ ตะไคร้นะครับ ขัดออกให้สวยงามเลยนะครับนะ ก็จะทำให้ข้าวนั้นมีความหอมแล้วก็ ทำให้ ไก่นั้นกินได้สะดวกสบายนั่นเองนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนที่3ก็คือเมื่อขัดตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะนำไข่เป็ดนะครับ เป็นไข่เป็ดดิบเลยนะครับ ไข่เป็ดดิบนะครับ มาตีแล้วก็ ให้แตกนะครับ ตีให้แตกแล้วก็บดนะครับ ให้เข้ากันกับข้าวนะครับนะให้เข้ากันกับข้าว ไม่ว่าจะเป็นทั้งไข่ ขาวไข่ แดงนะครับ หรือทั้งเปลือกนะครับ เปลือกก็จะเพิ่มในส่วนของแคลเซียมให้กับไก่ไปด้วย แล้วก็พวกไข่ขาวนะครับต่างๆ ไข่แดงต่างๆ ก็จะเพิ่มในส่วนของโปรตีนให้กับไก่ไปด้วยนะครับ อันนี้คือ ขั้นตอนนะครับในการทำข้าวสมุนไพรนะครับ เมื่อเรานะครับได้ นำส่วนผสมต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่กับข้าวเปลือกนะครับ เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็นำไปตากอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้นะครับข้าวเปลือกนั้นแห้งครับ ตากอีกหนึ่งแดดนะครับนะ หลังจากตากอีกหนึ่งแดดแล้วผมก็จะนำข้าวนะครับมาให้ ไก่กินนะครับ ซึ่ง ไก่นักกีฬานะครับที่จะนำออกสนามนะครับ ก็จะได้กินข้าวสมุนไพรแบบนี้นะครับ ส่วนตัวไหนที่ยังไม่นำออกสนามนะครับ ก็จะให้กินปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นอีก EP หนึ่งนะครับ ที่น่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆที่จะนำ ข้าวสมุนไพรให้กับไก่นักกีฬานะครับ บำรุงไก่นะครับ ให้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ